โอ๊ย ไอโฟนน้อ ไอโฟน ก็เป็นสภาพนี้บ่ฮึ สบายดีพี่น้อง น้องบอยพี่ถามตรงๆ น้องบอยได้บอกเขาไปไหมว่าไม่ต้องมาอีก บ่าวบอยได้บอกเขาบ่ว่า ครอบครัวลูกแปดไม่ต้องมาอีก <laughs> โอ้ย จักสิว่าจั่งใด เว้าไปหลายก็คนก็สิซังหัวเรา บางคนก็สิว่า เออ เอาเขามาแล้วก็มาเว้าพื้นเขา ณ เวลาต่อจากนี้ไป เราสิเล่าให้ฟัง เราบ่ได้เว้าพื้นเขาเด้อนี่เด้อ สิเล่าให้ฟัง สิเล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหั้นแหละ เนาะ <coughs> มื้อมามื้อทำอิฐน่ะวันที่สิบห้าเมษา พากันกินเลี้ยงกันมื้อวันที่สิบสี่น่ะเนาะ แล้ววันที่สิบห้าเราก็ ก็กำลังสิหาทาง เพราะว่ามันค่ำแล้ว จนสิหกโมง โอ้ บ่แม่นหกโมงแล้วบ่ตอนเขามา กำลังสิหาทางไป ไปเที่ยว <coughs> เราไปนั่งเกลือปลาแล้วเราไปนั่งจ่มผู้เดียวอยู่หั้นเดะ ตอนที่เราว่าเราเมานี่ ตอนที่ว่าเราเมาคอลลาเจนน่ะ เออ เกือบตายหั้นเดะ เออ เราก็นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเรา สักพักอีแคทแชตไป อ้ายลูกแปดมา หึ มาไส เราน่ะได้ยินเสียงรถบึ้ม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  เสียงรถ เสียงรถไถน่ะอยู่ในนี้ ฮึ เราก็ตกใจอิหยังมา มาหยัง มาแนวใด ตกใจแล้วจากสิเมาอยู่ก็จนส่างเมาพี่น้องเอ้ย เราก็ย่างมาเดะ ย่างมาถ่ายคลิปแล้วบัดนี้เขา เขามาแล้วเขาบ่เห็นเขาก็ตกใจ บ่เห็นคนอยู่ในเรือนเขาก็ตกใจ โอ๊ย เขาก็เลยไปถามเจ๊หนวกนี่ เรือนติดกันนี่ ไปถามเจ๊หนวกว่าอยู่ลุ่มว่าซั้น เขาก็เลยขับรถไถลงมาลุ่ม ลงมาไปจอดอย่าง ดัง อย่างที่เห็นในคลิปหั้นแหละ มาทำอิฐน่ะ ยอมรับเลยว่าเราน่ะปกป้องเขา มามื้อแรกนะ ยอมรับว่าเราปกป้องเขาจากที่แบบว่ามี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ดราม่าหั้นเดะ เราก็ยอมรับว่าเราปกป้องเขา แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง อิหยังก็ตามแต่ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี แบบคอมเมนต์ดราม่าหั้นนะ มันหัก มันหักสิไปบ่รอด เอาจริงๆ ทุกอย่าง ทุกเคส คัน เอฟ ซี คอมเมนต์ดราม่าอะไรว่าไม่ต้อง ไม่ต้องนะ คัน เอฟ ซี ห้ามแล้วไม่ต้องแล้วคือแบบ มันสิเป็นจั่งซั้นเลยนะ แต่ว่าถามว่าเราดันทุรังบ่ ก็บ่แม่นดอกพี่น้อง แบบว่า ถามว่าเราดันทุรังบ่ ในเมื่อ เอฟ ซี บอกว่าอย่า อย่าช่วยอีก อย่าช่วยอีก เขามาน่ะเขาก็บ่ได้โทรบอกเรา เพราะว่าโทรศัพท์เขาตายเขาว่า โทรศัพท์น่ะบ่จำเป็น มันบ่ มันบ่ตายดอกคันคนใช้ถนอมน่ะ เออ ซื้อเราก็เป็นคนซื้อ อืม มันบ่ตายดอก ถ้าถนอมใช้นะ มันใช้ได้เป็นปีสองปี สามปีสี่ปีก็ได้โทรศัพท์น่ะ เขามันมีแต่โทรออกรับสายเดะ มันเป็น อั่น โทรศัพท์ตั้งโต๊ะเดะ โทรออกรับสายอย่างเดียวนี่ มาแล้วก็เราก็สงสารหั้นแหละเนาะ เห็นสภาพแล้วก็ เราก็ถาม เรา เรายิงคำถามเลยเห็นบ่ในคลิปน่ะ ไผบ่ทันได้ฟังก็เข้าไปฟังใหม่มื้อที่เขามาน่ะ วันที่สิบห้าเมษา เรายิงคำถามไปเลยว่าสิมาอยู่จักมื้อเราว่า เพราะว่า เพราะว่าหยัง สาเหตุที่เรายิงคำถามไปแบบนั้น <coughs> เราเบิ่งสภาพแล้วมันบ่โอเคเดะ คนเราก็หลายอยู่แล้ว หลายคนก็สงสารบ่าวบอย ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนนะฮะที่สงสาร เราก็ยังสงสารตัวเองเลย อยู่มามื้อแรกเนาะก็คอมเมนต์กระจุยกระจาย เราก็ยังบ่ทันอยากให้ อั่น คอมเมนต์หั้นเดะ เรายังบ่ทันอยากให้อิหยังมากมายหั้นนะ เขาเจ้าก็ใส่เลย ก็ห้าม เราบ่ได้ดันทุรังดอก ในเมื่อเขามาแล้วมาแบบบ่ได้บอกแล้วมันจู่โจมเรามาบัดนี้เราสิปฏิเสธแบบว่าไล่เมือมันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง เราเฮ็ดบ่ได้ดอก ที่สิไล่เขาเมือน่ะ เราก็เลยมาคิดบาดนี้ ลงคลิป ยังบ่ทันลงคลิปแหละ หลังจากที่นั่นแล้วเราก็มาเว้ากัน มาเว้าหลังไมค์ มานั่งเว้ากันอยู่เดิ่น เว้ากันกับพ่อมัน แล้วก็มีเด็กน้อยสามสี่คนนั่งฟัง เขาก็บ่รู้เรื่องดอก เราเลยว่าการที่มารอบนี้น่ะ อย่าไปตั้งความหวังไว้หลายเด้อว่า ว่าสิมีคนช่วยนู่นนี่นั่นนะวะ เพราะว่าเจ้าน่ะถูกช่วยไปหลายแล้ว รวมรวมแล้วก็มันแสนปลายแล้วว่ะ เทื่อหนึ่งก็เอาเงินไปมอบให้น่ะสามหมื่นหั้นเดะ จั่งได้เฮ็ดเรือนนู่นนี่นั่นหั้นเดะซะ ก็เลยว่า ก็เว้ากันแล้ว แต่เบิ่งทรงแล้วคนมันคือสิบ่เข้าใจดอกพี่น้องเอ้ย การที่มารอบนี้น่ะบ่ หลังจากที่มาเนาะ มื้อแรกน่ะโอเค เรากำลัง เรากำลังชื่นชมว่า เออ ลูกมันก็ดีเนาะมารอบนี้ มันก็นั่งเมาะเมาะแมะแมะอยู่ไผอยู่มัน เห็นร้านค้ามันก็บ่แล่นเข้าไป บาดมื้อที่สองบัดนี้สู จักแม่นหยังโลด สนั่นอยู่ แม่นอยู่พี่น้องเห็นอยู่ในคลิปแค่บางช่วงแม่นบ่ ด้ามสิบนาทีสิบกว่านาที เห็นแค่บางมุม เห็นแค่มุมที่เขาแสดงเนาะ เห็นบ่ช่องแม่หลิงหลิงเอาของมาให้น่ะมื้อวานนี้ เขาให้ทั้งผัวทั้งเมีย ไห้น่ะเป็นไห้การแสดง เราเบิ่งก็ออก <coughs> อันนี้เราบ่ได้เว้าแต่เขาดอก เขาแสดงหั้นแหล้ว โอ๊ย ว่าจักแม่นเดะ จักสิมาไห้มาร้องเฮ็ดหยัง ได้ของก็สิไห้ แม่ลิงลิงก็ให้พันหนึ่งเดะเนาะ เออ ล่าสุดนี่พ่อมินนี่ให้ห้าพันแม่นบ่ ในคลิปนะ มื้อวานนี้เราให้พันหนึ่ง น้องสละให้พันหนึ่งมื้อเช้านี้ เราก็ให้พันหนึ่งอีก แม่ลิงลิงให้พันหนึ่ง ได้เป็น อุ๊ย มื้อวานเราให้พันหนึ่ง แม่ลิงลิงให้พันหนึ่ง น้องสละให้มื้อเช้านี้พันหนึ่ง เราอีกพันหนึ่ง พอดีเป็นสี่ สี่ใส่ห้าเป็นเก้า เก้าพันเด้ ได้เก้าพัน ก็มาบาดนี้ มื้อที่สองมา จักมันเป็นจั่งใดโลดนะ มันบอกบ่ฟังความเด็กน้อยนะ มาเล่นห้องน้ำห้องใน เราบอก เราสั่งว่า เออ ลงไปกินข้าวแล้วขึ้นมาอยู่พี้เด้อว่า บ่ให้ลงไปใกล้เด้อแถวร้านน่ะ เพราะว่ามันหลายคน บ่จักลูกค้าแหน่ บ่จักอิหยังแหน่หั้นเดะ มันก็วุ่นวายแหน่ เราก็บ่ให้ลงไปอยู่ เขาก็ว่าโดย เขาก็เล่นแถวนี้ เล่นแถวนี้เพราะว่าเขาไปเล่นขันตักน้ำก็บ่เห็น อึกทึกอยู่ในห้องน้ำ แถมมาขี้ไว้ให้บ่าวหมีล้างอีก สิว่าแนวใดซะมาขี้ไว้ก็บ่ล้าง โอ๊ย มันจั่งมาจ่มอยู่ รอบนี้บ่าวหมีสบาย เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้พวกนี้กิน แต่ว่าไปหนักอยู่ที่เจ๊ดำเนาะพี่น้องเนาะ อืม ไปหนักอยู่ที่เจ๊ดำ แต่ว่าเจ๊ดำมันก็บ่กล้าเว้าดอก เพราะว่าเราเป็นคนสั่ง เราเป็นคนสั่งว่าเฮ็ดให้เขากินโลด เป็นหยังคือต้องเฮ็ดให้เขากิน เฮ็ดให้เขากินเพราะว่ามันยุ่งยากเดะ การที่สิไปจัดกับข้าวมาแล้วมาให้เขาเฮ็ดเองอยู่เถียงนา นู่นนี่นั่นมันก็สิยุ่งยากหั้นเดะ มันก็สิหนักไปอีก เออ ตัดปัญหาคือแบบเฮ็ดอยู่หั้นจุดเดียวพอ แล้วก็ถึงเวลากินแล้วก็เอิ้นเขาไปกิน เอิ้นเขาไปกินบัดนี้มองแล้วคือจั่งว่ามันดูสบายโพดเนาะพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะเราก็ ถามว่าเต็มใจบ่ก็ เออ ก็เต็มใจอยู่ ก็ในเมื่อเขามาเราก็สงสารหั้นแหละเนาะ อือ เราก็ช่วยได้ทำ ส่ำเราช่วยได้หั้นแหล้ว เราก็ดาย แต่ว่าถามว่าเขาเกรงใจบ่ ฮึ เบิ่งแล้วเขาบ่มีความเกรงใจเลย อันนี้บ่แม่นเขาเมือเว้า เขาเมือแล้วแล้วเว้าเรื่องเขาใด ขนาดเขาอยู่เขายังเว้าเลย อืม คนมันอาจสิมองสองมุมเนาะ เออ บางคนมันก็ว่าเราบ่ดีก็ช่าง มาหาว่ากูบ่ดีกูก็ดีกว่าสูอยู่แล้วแหละ อืม ที่มาบอกว่ากูบ่ดีน่ะ กูดีกว่าสูแน่นอน มาขี้ไว้ให้บ่าวหมีล้าง อึกกระทึกนึกนอง อ้า บาดนี้ แม่น้องเทนเนาะ แม่น้องเทนก็คิดว่า เออ เขามาอยู่นำเรา มันบ่มีเวียกมีงานเฮ็ด ก็เลยใช้เขาปอกนุ่น ปอกงิ้วนี่เดะ เออ นี่เด้นี่ หมากนุ่นนี่ อืม มันยังปอกเราบ่แล้วซ้ำ ปอกกับปอกน้อย แม่น้องมอส อือ อีแม่ลูกแปดนั่นแหละถามแม่น้องมอสว่าหมากงิ้วเจ้าบ่นี่ คันหมากงิ้วเจ้าน่ะเจ้าปอกเองเด้อว่าซั้น แม่น้องมอสว่าฮ้วยบ่แหล้ว หมากงิ้วของอาเทนเดะว่าซั้น สรุปแล้วน่ะมันบ่อยากเฮ็ด เบิ่งดูความขี้คร้านน่ะ บ่อยากเฮ็ด <coughs> กับจุดตัวนี้ มันออกหน้าออกตา ตัวที่แบบว่าเราเสียความรู้สึกนะ ก็เคยเห็นมาแหละเนาะ ตอนที่ได้เงินน่ะไลฟ์สดได้เงินแล้วแล้วก็เมือ อยากเมือเลยเราก็ปล่อยให้เมือ เมือบัดนี้เราก็ไปส่ง ส่งแล้วก็ อย่างที่เห็นนั่นแหละ จักมันไปคิดหยังแล้วมันก็หลบมาอีก สิว่าแนวซะ หลบมา หลบมาบัดนี้จากที่หลบมาแล้วบัดนี้ เอฟ ซี บ่พอใจติเจ้า มันบ่จริงใจต่อเราหั้นเดะ เออ มาเบิ่งเบิ่งรวมแล้วก็ โอ้ เคสที่สอง คนที่แล้วก็พูด คนที่แล้วมันก็พูดแบบนี้ สิบ่ลืมบุญคุณลุงบอย อืม อิหยังก็เออ เป็นของลุงบอย ลุงบอยเฮ็ด ลุงบอยสร้างมา สิบ่ลืม หยุดซะ เออ หยุดเว้าซะคำนี้น่ะมันปลอม มันเฮ็ดบ่ได้แล้วอย่าไปเว้า เราน่ะบ่แม่นว่าบ่อยากช่วยเขานะ คันเราบ่อยากช่วยเราบ่แล่นไปดอก บ่แล่น บ่ดั้นด้นไปดอก ไกลปานนั้น ทั้งไกลทั้งป่า ใจเราอยากไปเองแรกแรกน่ะก็ดาย อือ แต่ว่าเขาก็ได้หลายแล้วก็แม่นความ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์หั้นแหละเนาะ รวมรวมแล้วน่ะแสนกว่าเงินน่ะ ที่เมือตอนดำนาน่ะประมาณแปดหมื่นนี่เนาะ แปดหมื่นกว่า เออ ประมาณแปดหมื่นพี่น้องเอ้ย จากเศษจากนู่นนี่นั่นหั้นเดะ เงินไปไหนหมด ก็บ่รู้แหล้วเนาะ เขาว่าเขาซื้องัว ว่าซื้องัวสี่โตวแล้วเขาบ่เว้าความจริงซะสู ที่จริงมันมีงัวห้าโตว มันเกิดใหม่ อืม แล้วความอยากได้นะ ความอยากได้นะ เราเชื่อว่าทุกคนก็อยากได้คือกัน แต่ว่าเรื่องโลภมากนี่ อาจสิ บางคนก็โลภมาก บางคนก็บ่โลภมากนะ แต่ว่าเขานี่เราบ่อยากให้เขาโลภมาก เราน่ะ มานะมาได้เราบ่ได้ห้าม แต่มาในแบบว่าอยู่เหมาะๆแมะๆก็ไคอยู่ คือเราเว้าหั้นแหล้ว แบบบ่ต้องโลภมาก บ่ต้องแสดงอาการอยากได้เงินเกินหั้นนะ เขาจะมาอีกไหม มาเราว่า มาแน่นอน เพราะว่าคนมันบ่ได้จักคิดหั้นเดะ มันต้องมาแน่นอน อือ คันมันรู้จักคิดมันสิอันนี้บ่ เรามีแต่ว่าฟันธงโลดว่ามาแน่นอน มาแล้วสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้ เว้าหลายก็ยาวยืด ฝืดผู้ไม้ความเว้าแฮ่งหลาย <coughs> เคสแต่ละเคสน่ะคือเรา อั่น อั่น ขอความช่วยเหลือมาน่ะเนาะ แล้วแล้วก็แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยว่าสิยืดเยื้อ ถ้าเคสใดมันยืดเยื้อแล้วมันสิมีปัญหามาตามหลังแน่นอน นี่คือกันนี่ เห็นบ่ ครอบครัวลูกเจ็ดที่ผ่านมานี่เดะ ปัญหาตามมาสุดท้ายแม่นบ่ เฮ็ดดีแทบตาย สุดท้ายก็โดนด่า อือ อันนี้คือกันนี่ถ้าเบิ่งกว่า แต่ว่า อ่า มื้อนี้เนาะได้ของเมือหลวงหลายนั่นก็ หลายคนก็ว่าย้านเขาไปขาย มันบ่เอาไปขายดอก มันสิเอาไปกินเองมันหั้นแหละ แต่ว่าลูกมันสิกิน อือ เงินที่เอาเมือนี่บ่ เขาก็สิซื้ออยู่ซื้อกินหั้นแหล้ว ยามมีแล้วเขาก็จ่าย เราก็บอกว่าให้ประหยัด เราก็เว้านอกคลิปบ่แม่นเมือแล้วว่าสิพากันตั้งเอิกตั้งใจกินเด้อว่ะ ประหยัดกินของที่เอาเมือน่ะก็ดาย หากคือสิบ่พอเดือนดอก ปลากระป๋องก็ได้เป็นเท่าใดแพ็กจนบ่ได้นับมันหลายเกิน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ที่ช่วยซื้อของในร้านให้ เราอยากให้โอนมาหลายหลายพู้นมื้อวานนี้ เราสิกวาดออกเบิดร้านน่ะให้เขา อือ มีคนซื้อให้หลายเขาแฮ่งก็ได้ใจ คนลำบากคือเราถูกต้อง <laughs> แฮ่งก็ได้ใจแล้วบัดนี้ เขาว่า อิหยัง เขาว่าเขาได้หั้นเดะ ประมาณนี้ เขาบ่คิดในมุมนั้น แล้วเขาบ่ได้คิดเด้อว่า ทั้งทั้งที่เราอธิบายให้เบิดแล้วเดะว่าเขาด่าจั่งซั้นจั่งซี้นั่น เราบอกว่า เออ เราอยากให้เขาอ่าน อั่น หนังสือเป็นว่า เออ เราอยากให้เขามีโทรศัพท์ ให้เขาไปเบิ่งว่ามีคนด่าเขานั้นแนวใดแหน่วะ เราว่าแนวนี้แหละ อือ เราบ่ได้บอกดอกว่าบ่ต้องมาอีกเด้อนะ เรามีแต่บอกว่าเมือโลด มันก็สิมาคือเก่าหั้นแหละ บาดเบิดมันก็สิมาคือเก่า มาเฮ็ดคือคนบ่รู้เรื่อง อือ แม่นบ่เวลาเรา มื้อเช้านี้สังเกตเห็นบ่ เราบอกบักโทนี่ว่า เอาเงินนี่ เราว่าอยากได้เงินบ่แม่นติเมือ อยากได้เงินจนออกปากปานผีปอบ อือ บักโทนี่น่ะไปอยู่ผู้เดียวแล้วเว้าขึ้นมาว่า โอ้ บัดเมือนี่เฮ็ดแนวใดน้อจั่งสิได้เงินเมือน้อ ผัดว่า โอ้ย เราละว่าจักแม่นซาด แล้วไปซ้อมบทซ้อมหยังกันมาเบิดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือซ้อมบทว่ากินต้มผักหั้นแหละสู กินมาแนวใดกะด้อกะเดี้ยตั้งแต่ดำนาพู้นต้มผักนะ โอ้ย เรียกร้องความสงสาร อยากให้คนสงสาร โอ้ย จักแม่นซาด เมื่อย เมื่อยกับคนโลภมาก เมื่อยกับคนบ่จริงใจ เทื่อใดเทื่อนั้นเข้ามานะ <coughs> ไคแต่แบบว่า เออ แล้วแล้วก็แล้วไปเนาะ แบบเคสเคสธรรมดาที่ผ่านมาเดะ อือ แล้วแล้วก็แล้วไป ช่วยช่วยแล้วแล้วก็แล้วไป แต่คนพวกนี้มันเป็นหยังวะจั่งว่าบ่สิ้นสุดนะ ถูกต้อง มันต้องมีตลอดและเรื่อยเรื่อยไป ถ้ามี ยังมีคนสนับสนุนน่ะ มันมีอยู่นะ ของอยู่ของกินน่ะ บ่จำเป็นที่สิต้องมาตั๋วดอกว่า เออ ว่ากินลวกผักต้มผักนะ ไข่มดแดงเดะ สิบ่แหย่กินเลยบ่ ไข่มดแดง ยามนี้ก็ไข่มดแดงก็มีอยู่ กบเขียดเดะ โน่นนี่นั่น โอ๊ย หลายอย่างนะ มันบ่ยอมอดตายดอกคนเราน่ะเนาะ สรุปแล้วน่ะที่มาน่ะอยากได้เงิน มื้อเช้านี้น้องสาวหล้าเอาเงินให้ สิเฮ็ดแนวใดเงินนี่ว่า เลาว่าให้ซื้อน้ำมัน น้ำมันแนวใดวะแม่น้องหลิงซื้อมาให้บักหลายหนึ่ง เขามานี่เขาอยากได้เงินว่ะ บ่แม่นเขาสิอยากได้ อยากได้น้ำมัน ก็เลยว่า เอาเงินให้เขา แม่นเขาสิอยากได้น้ำมันเดะ <coughs> หลายคนก็หลายเป็น จนแล้วบ่เจียมนะเราบ่มักบ่มัก กับคน หนึ่ง ขี้ตั๋ว สอง โลภมาก เราบ่มัก เวลาเคสที่เราช่วยเหลือนี่ เออ สองอย่างนี่แหละเราบ่มักที่สุดเลย ขี้ตั๋ว ขี้ตั๋วแล้วทั้งทั้งที่เรารู้อยู่ มึงก็ยังตั๋วกูหั้นเดะ กับโลภมาก มีแต่อยากได้ กูหากเห็นสองครอบครัวนี่แหละสู เพิ่งจะเจอสองครอบครัวนี่แหละที่โลภมาก มีแต่อยากได้อย่างเดียว ไผก็คือกันหั้นแหละ ไผก็บ่มีเมืองพอดอก ไผก็บ่มีความพอดอก แต่ว่า เออ ให้มันรู้แหน่ ให้มันสำนึกแหน่ว่า เออ ควรพอใจแหน่กับสิ่งที่ตัวเองมีน่ะก็ควรพอใจแหน่ ที่เหลือก็ เออ จัดการตัวเองซะ ภาระน่ะแม่นอยู่ ภาระ เอฟ ซี แต่ว่าภาระหนักที่สุดคือตัวเรา เราเป็นคนที่ต้องมาทนแรงกระแทกจากการกดดันหลายหลายอย่าง เว้ามามันก็เมื่อย เขาเมือแล้วก็หวิด ภาวนาว่าอย่าให้เขามาอีกเถาะ อือ อย่าให้เขามาอีกเลย มาแบบนี้นะ ยอมรับ ลูกเขาบอกบ่ฟังความ บอกบ่ฟังอีหลีนะ เปรียบเทียบกับลูกเจ็ด ลูกเจ็ดยังบอกฟังความกว่า อีหลี อันนี้นะ อันนี้ เฮ้อ เว้าบ่ได้รู้เรื่องเลย อือ เว้าบ่ได้รู้เรื่อง บอกบ่ได้รู้เรื่อง พ่อแม่มันก็บ่บอกอีกเดะ แถมมันมาบอกเราพี อือ มีแต่ฝากนำป้าลุงหั้นแหละให้บอกให้สอน เขาว่า เอ้า ลูกมึงสิมาให้กูสอนได้จั่งใดสู คันคนอื่นสอน คันพ่อแม่สอนบ่ได้ก็จบเท่านั้นแหล้ว ก็สิไปให้คนอื่นสอนมันเป็นไปไม่ได้ ตะบ้ากว่าขนาดพ่อแม่มันยังบ่ฟังแล้วใช่ไหม โอ๊ย เว้ามามันก็ยาว อยากอ่านเบิ่งคอมเมนต์อยู่หั้นบ่เห็นคอมเมนต์เดี๋ยวนี้นะ จัก YouTube เป็นหยังบ่เห็นคอมเมนต์ ส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ๋ย ภาวนาบ่ให้เขามาแล้วก็พอว่า ให้เขาคิดว่า เออ พอไปซะส่ำนี้แล้วให้เขาสู้ไปเองซะ เราก็ภาวนาให้เขาโชคดี เนาะ การที่มันซ้ำซากหลายน่ะ คนที่ถูกกดดันที่สุดน่ะคือเรา เราบ่อยากหยอกๆแยกๆ บางคนมันก็สิมองว่า เออ เขามาก็ได้ยอดวิวนะ ยอดวิวส่ำนั้นน่ะมันบ่ได้เฮ็ดให้รวยญ้อนดอก กูสิบอกซะ อือ จิตใต้สำนึกพู้นกับความรู้สึกพู้น มันแลกกับเงินบ่ได้ดอกเว้ย อีหลี ด้วยความ ส อิหยังก็ตามแต่อยากได้ความแบบว่าด้วยความสบายใจเนาะ การที่เขามาแบบเออ เรามา เราขออยู่นำแหน่เด้อลุง เราบ่มีกิน เราขออยู่นำแหน่จักมื้อสองมื้อ จั่งซั้นจั่งซี้ เราก็สิเมือดอก บัดเมือเราก็ขอ อั่น ค่า เราก็ขอน้ำมันเติมเมือแหน่เด้อ ก็เว้าแค่นี้ก็โอเค อันนี้มาน่ะเรารู้อยู่จุดประสงค์น่ะคือต้องการเงินน่ะรู้อยู่ อือ เว้าหลายมันก็ยาว ไปเว้าเรื่องอื่นดีกว่า เว้าเรื่องใหม่ดีกว่า